สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะ แอดมินก็หายหน้าหายตาไป 2-3 เดือนนะคะ ก็ ไป ปฏิบัติธรรมนะคะ ฟังธรรมะ ก็รู้สึกอิ่มเอมหัวใจนะคะ วันนี้ก็กลับมา ดูดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟ ดูซิว่า ปีนี้ปี 65 นี้ ความรักของคุณได้คืบหน้า ไปมากแค่ไหนนะคะ หลายคนหลายคู่ได้จบชีวิตของความเป็นครอบครัวไป หลายคนผิดหวัง กับ หน้าที่การงาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ที่ผ่านมา คุณเป็นยังไง อดีตของคุณล่ะ เรามาดูอดีตของคุณกันดีกว่านะคะ ขอขยับกล้องนิดนึง คือแอดมินหายหน้าหายตาไปหลายๆเดือนเนี่ยก็ไปได้ฟังธรรมะฝึกฝน ความคิดความอ่านของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ดู จิตดูใจ ของตัวเอง พิจารณาตัวเอง ก็เห็นหลายๆอย่างที่ดีและก็ไม่ดีของตัวเองด้วย มา เรามาฟังกันดีกว่าธาตุไฟ Wheel of Fortune คุณได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ ชาวธาตุไฟอดีตที่ผ่านมามันเปลี่ยนแปลง มันมีตัวเลือกหลายๆอย่าง ให้คุณได้ เจอแล้วตัวเลือกตรงนั้นน่ะ คุณไม่ได้เลือกนะ แต่คุณแค่เก็บมันไว้ นะคะ คุณได้เจอผู้คนมากมายหลายหลาก มีทั้งความดีความชั่วแล้วก็ความสุขสมหวัง เหมือนทุลักทุเลมาเหมือนกันนะคะ คือหลายๆคนที่เคยผ่านตรงนั้นมาแล้วอะยินดีด้วย เท่ากับตัวคุณเองได้เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตของคุณเป็นบันทึก ในความทรงจำไว้ว่าคุณผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้นะคะ ในปัจจุบันตอนนี้คุณสามารถเติมเต็มชีวิตของคุณได้ให้มีความสุข แล้วคุณได้พบเจอ ความสุขอีกอย่างหนึ่งมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหา มันมีการต่อสู้แย่งชิงกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ตัวคุณเองมองเห็นว่าบางครั้งสิ่งที่ คุณได้เจอนะ มันเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มในชีวิตจริงๆอ่ะ เขาคนนี้เข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตของคุณเต็มได้ ถึงแม้บางครั้ง คุณมองว่าคุณอาจจะ ได้เห็น นะคะ เห็นชีวิตคู่ของตัวเอง แล้วก็เห็นชีวิตคู่ของคนอื่น มันก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลย คนที่เคยผิดหวังมาแล้วคนที่เคยเสียใจมาแล้วนะคะคุณก้าวข้ามตรงนั้นมาได้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วก็มีความสุขด้วยถึงแม้คุณจะสับสนกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมีคนทำให้คุณไขว้เขวผิดหวังเสียใจนะคะชาวธาตุไฟคุณผ่านตรงนั้นมา มันแบกรับภาระอะไรบางอย่างด้วยกันด้วยบางคนบางคู่นะคะ <coughs> บางคนบางคู่ชาวธาตุไฟ เหมือน ครอบครัวคุณแบกรับภาระครอบครัวลูกหรือค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยตัวเองเป็นอย่างมากนะคะเรื่องการเงินการทองบางทีอ่ะมันเหมือนกับเป็นสิ่งสำคัญชีวิตของคุณเลยอ่ะ คุณมองเห็นความผิดหวังความเสียใจโอกาสต่างๆที่ได้เข้ามาแล้วก็ผ่านพ้นไปอ่ะ คุณจะชนะมันได้ นะคะชนะมันได้แล้วก็จะมีการเติมเต็มจากครอบครัวของคุณครอบครัวของคุณอาจจะหมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องลูก นะคะอาจจะไม่ใช่สามีภรรยาหรือบางคนอาจจะนะ อาจจะได้เจอความสุขที่ ให้อะค่ะถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ใกล้กับครอบครัวอยู่ไกลจากครอบครัวแต่คุณก็เป็นผู้ให้ที่สมบูรณ์แบบมากนะคะ ถือว่าณปัจจุบันนี้ชาวธาตุไฟคุณเป็นผู้เสียสละ กับ การให้ของคุณ ให้หมายถึงอะไรอาจจะให้การเงินการทองกับครอบครัวของคุณหรือให้อิสระกับตัวเองไปเริ่มต้นกับความรู้สึกใหม่ๆนะคะ ต่อให้มีใครเข้ามาในตอนนี้คุณก็ดูว่ามันเป็นความสุขชนิดนึงแต่คุณก็ยังไม่ได้จริงจังกับมันเพราะ เวลาที่ผ่านมาคุณได้ให้มันไปเต็มที่แล้วนะคะตอนนี้คุณอยากจะเป็นผู้รับบ้างแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าการเป็นผู้รับในครั้งนี้มันเติมเต็มหัวใจของคุณได้จริงๆมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันเนาะขอไพ่ขยายอีกสัก3ใบ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่บอกมาบอกว่า คุณหันหลัง ให้กับอดีตไปแล้วนะไปเริ่มต้นใหม่แล้วถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะคิดถึงบ้างเจ็บปวดบ้าง ความรู้สึกเก่าๆที่เคยเจ็บ เคยโดนทิ้งโดนแทงมานะคะเคยเจอปัญหาอะไรมา มันไม่ใช่ปัญหาณตอนนี้แล้วแต่มันเป็นแค่ความทรงจำเป็นสัญญาเก่าๆที่มันผุดขึ้นมาให้คุณได้รู้สึก นะคะว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้มัน เป็นแค่ความรู้สึกนิดๆหน่อยๆที่ผุดขึ้นมาเท่านั้นเองเดี๋ยวพอสักพักถ้าคุณพอมีสติ พอรู้อ่ะ คุณก็จะคลิกตรงนั้นแล้วความรู้สึกเศร้าเสียใจนอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็หายไปนะคะมันก็เกิดอารมณ์ใหม่ขึ้นมา คุณจะเรียนรู้อารมณ์ของตัวเองได้เร็วขึ้นบางครั้งคุณเครียด คุณก็มีวิธีคลายเครียดในแบบของคุณนะคะคุณจะเจอคนมากหน้าหลายตาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า บนโลกใบนี้ไม่ใช่มีเราคนเดียวที่ทุกข์เนาะ ชาวธาตุไฟอ่ะเป็นคนที่มีไฟอยู่ตลอดเวลามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แล้วก็ คือไม่หยุดนิ่งอะค่ะลักษณะของคุณก็จะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่สามารถ move on มาจาก ความเหงาความเศร้าความกังวลใจต่างๆอะ คุณก็ลองไปเปิดฟังธรรมะนะ ไปเปิดฟังธรรมะ อย่างเช่นพุทธวจนะก็ได้นะคะมันเป็นความรู้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ หลายๆคนไม่เคยรู้เลยว่า ทุกวันนี้เราเป็นชาวพุทธแต่ไม่เคยทำ คือไม่เคยฟังธรรมะที่ถูกต้องแล้วก็ไม่เคยฟังธรรมะที่ออกมาจากปากพุทธเจ้าเลย มีแต่ ธรรมะที่เป็นของครูบาอาจารย์ที่สอนเรา บางครั้งครูบาอาจารย์ของเราเอง อาจจะจำมาผิดๆอาจจะปฏิบัติมาผิดๆหรือบางคน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็ควรสนับสนุน นะคะ แต่ถ้า เรามีธรรมะอยู่ในใจของเราแล้วเราก็เอาธรรมะตรงนั้นนะคะมาเตือนสติเราให้ใช้ชีวิตไปได้อย่างที่ ควรจะเป็นนะคะมาเดี๋ยว เรามาดูไพ่คู่ของ ชาวธาตุไฟกันดีกว่าว่า ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของ คู่ของชาวธาตุไฟดีกว่า เขารู้สึกอย่างไร ขอเปิดไพ่ ตอนนี้นะ คู่ของชาวธาตุไฟ มองดูแล้วอะ ตัวของเขาเองนะคะ ยังรอรักกับคุณอยู่ยัง รู้สึกคิดถึงนะคะ คิดถึงเวลาที่มีคุณอยู่ตรงนั้นเขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงเหมือนกันแหละเขาคิดถึงคุณแต่ในเมื่อบางทีอ่ะมันได้ผิดหวังเสียใจอะไรมาแล้ว นะคะมันแก้ไขอะไรไปไม่ได้ เขาก็เสียใจเขาเห็นคุณเสียใจเขาก็เสียใจนะแต่เขาช่วยอะไรคุณไม่ได้ เขาแค่มองอยู่ห่างๆคอยดูแลคุณอยู่ห่างๆนะคะ มันเคยมีการเป็นครอบครัวก็ตาม แต่มันก็จะมีความรู้สึกที่อยากจะช่วยเหลืออยากจะอยู่ด้านหลังอยากจะคอย ให้การสนับสนุนอยู่ใกล้ๆที่ไม่สามารถออกหน้าออกตาได้เพราะบางทีตัวคุณเองอาจจะมีคนเข้าหาเยอะ การที่เขาจะเปิดเผยความในใจหรือว่าจะเปิดเผยอะไรอ่ะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนมันเปลี่ยนไปนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีคนใหม่ไปแล้วแหละ การที่เขาจะเสนอความจริงใจออกมามันก็ไม่ใช่เรื่องนะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ คนเราเวลามีคนดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะ เราจะรู้สึกได้ว่าที่ผ่านมาเราโชคดีที่ได้คนนี้มาดูแล แต่วันหนึ่งถ้าโชคชะตาทำให้คุณกับเขาได้ ห่างกันไกลกัน คุณจะเห็นความดี ที่เขาทำให้กับเราแล้วก็จะเห็นความไม่ดี ที่เราทำกับเขาเช่นกันนะคะ สำหรับคนที่ยังมีคนเก่าอยู่ในใจ บอกได้เลยว่าคุณไม่ได้ไปต่อกัน คุณแค่เป็นห่วงกัน อยู่ในใจลึกๆถ้าคุณ move on จากคนเก่าแล้วไปมีคนใหม่ ในหัวคุณก็ยังมีเขาอยู่มันยังไม่ได้หายไปไหนแต่คุณอย่าเอาตรงนั้นมาเป็นอารมณ์ให้กับตัวเองนะคะ เริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตใหม่อยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันของคุณจะทำให้คุณมีความสุข อดีตที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป มา ขอดูไพ่สรุป3ใบ ไพ่สรุปออกมาบอกว่า The Fool 6 ดาบ หยุดการติดต่อ หยุดการสื่อสารคิดถึงกันมันมีการตกลงต่อรองเรื่องราวชีวิตของคุณแต่คุณก็จะรู้สึกว่าคุณอยากเป็นอิสระคุณยังไม่อยากผูกมัดใครไม่อยากให้ใครมาผูกมัดชีวิตของคุณคุณอยากจะใช้ชีวิตของคุณอย่างเต็มที่ แล้วคุณรู้สึกว่าอยู่แบบนี้ก็ได้อยู่แบบนี้ก็มีความสุขนะคะ เอาละค่ะเป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟนะคะถ้าหากวันนี้ตัวคุณเองได้เริ่มใหม่กับใครสักคนแล้วคุณจงทำมันให้ดีค่ะถึงแม้ว่าการทำดีของคุณอาจจะไม่ถูกใจใครแต่ถ้าคุณ ทำแล้วแล้วรู้สึกว่าคุณทำเต็มที่แล้วแล้วก็ดีที่สุดแล้วตรงนั้นแหละค่ะคุณจงภูมิใจว่า คุณได้ทำในสิ่งที่ดีและก็ถูกต้องนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ถูกใจใครก็ไม่เป็นไรอย่าไปใส่ใจตรงนั้นให้มากเพราะว่าบางครั้งการที่เราไปใส่ใจกับ ความรู้สึกของคนอื่นมากมันอาจจะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะก็ปล่อยวางบ้างทำให้ใจเบิกบานบ้างนะคะใช้ชีวิตใหม่ของเราไปทุกๆวัน ยังไงแล้วขอให้ชาวธาตุไฟมีความสุขด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ